นั่งพัก <laughs> ชีวิตคนออสเตรเลีย เป็นชีวิตที่ slow life เป็นชีวิตที่แบบน่าอิจฉาไหมคะ ทุกครั้งที่ได้พูดถึง ก็จะพูดเรื่องนี้ เพราะว่า ชายหาดก็เต็มไปหมดเนาะ ประเทศออสเตรเลียเนาะ มหาสมุทรแปซิฟิกกับภูเขา ทะเลกับภูเขาพี่น้องคะ อยากกินปลา คันบ่อยากซื้อก็มาตกปลาไปกินจั่งซี้แหม แต่ว่าตกได้เท่าจำนวนที่กฎหมายกำหนดจั่งซี้นะ เนี่ย เขาก็ตกปลาไปกิน สิกินปานใดพี่น้อง ปลาโตท่อ ว่าแม่นโตท่อขาแข้ง ใหญ่กว่าขาแข้งพุ้นล่ะ จนได้อุ้มสองมือแหม เพิ่นตกปลาว่าหั่นแหมค่ะ แต่ว่า Lunee กับปีเตอร์พากันมาตกบ่เคยได้จักเทื่อ นี่ล่ะค่ะ มาปีแรกๆ นี่ ได้นอนฟังเสียงคลื่นนี่ ย้านแหม ย้านเกิดคลื่นสึนามินี่ บ่ได้หันใจเลย มันไกลอะนะ <laughs> นอนฟังเสียงคลื่นนี่ โอ้ ย้านแล้ว <laughs> ย้านตาย <laughs> ย้านเกิดสึนามิ ย้านตาย เดี๋ยวนี้ชินแล้ว เสียงคลื่นนี่ ตะกี้นี่ โอ้ย คือแบบ พายุฝนรุนแรงสิเนาะ คันบ้านเฮาเนาะ ยามมื้อเช้าก็ได้ยินเสียงนก นกอีหยังก็ นกกระตั้ว ว่าแม่นมันบินหมดคืนพุ้นล่ะพี่น้อง นกเยอะมากค่ะ นกธรรมชาตินี่แหละ แต่ว่าคนอยู่นี่เขาบ่มีหนังสติ๊กยิงนก ไปเฮ็ดกินนะ บ่มีเด้ค่ะ นกก็เลยหลาย หลายคักอีหลี แล้วก็คุ้นชินกับคน เมื่อกี้เดินผ่านมุมโน้นที่เขาตกปลามุมโน้น แล้วข้างหน้าก็มีคนมาตกปลาเยอะแยะเลยค่ะ เป็น 10 อะค่ะ แสดงว่าพอน้ำขึ้นปลาใหญ่มันก็มาตามน้ำเนาะ โดนคลื่นซัดมาเนาะ มันก็เลยติดเบ็ด นี่ คนนี้เหมือนกับจะได้อีกแล้วเนี่ยนี่ นี่ คนใกล้ๆ เรานี่ กำลังหมุนเนี่ย อ๋อ ยังไม่เหวี่ยง <laughs> ยังบ่เหวี่ยงเบ็ด ม่วนดีเด้อล่ะค่ะพี่น้อง อ้าว มีคนวิ่งออกกำลังกายผ่านมา หันกล้องนี้ พอเขาไปแล้วก็นี่ ก็จะเอาสัก 4 นาทีคลิปนี้ค่ะ เบิ่งดูค่ะ ความงามของมหาสมุทรแปซิฟิกพี่น้องคะ ริมชายหาดวาลิลาบีชในรัฐนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลีย อยู่ห่างจากซิดนีย์แค่ 100 กิโลค่ะ นั่งรถไฟก็ 140 นาทีก็ถึง โอ้ย ชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงกับ 40 นาที ขออภัย ชั่วโมง 1 ชั่วโมงมี 60 นาทีเนาะ เว้ากันนะ ลงหน้าลงหลัง พี่น้องขา มันหนาวหลาย มื้อนี้จักองศา 14 15 องศาเนี่ยติ อากาศดีแฮง อุ้ย นก โอ้โห โอ้โห พี่น้องคะ อ๋อ ป๊าด นี่เห็นปะ นี่ เขาบ่ได้ย้านเฮาได้ค่ะนกอ่ะ เขาก็ยืนบินข้ามหัวเฮาอยู่จั่งซี้ล่ะ บางทีก็มาหาตอดอาหารอยู่ใกล้ๆ